นี่แหละท่านจึงสอนว่าให้ทานให้ทาน ต้องรบกับความตระหนี่จนได้นั่นแหละมากน้อยรบตลอด ยิ่งคนที่ยังไม่ทำบุญให้ทานกิเลสยิ่งได้ทีมัดตลอดเวลาจะให้ทานเงินบาทหนึ่ง2 บาทเนี่ยโอ้ยกำแล้วกำเล่านะ ถ้าเป็นเงินธนบัตรกระดาษอย่างทุกวันนี้เปียกไปหมดเลยเลยไม่ได้ทานกิเลสจะไม่ได้เลยไม่ได้กินเพราะมันเปื่อยไปแล้วกระดาษเนี่ยต่างคนต่างหวงกันกิเลสก็หวงว่าให้กำไม่ให้แน่น ทานทางฝ่ายธรรมก็แยกออกมาแยกแกะมือกิเลสออกมาแกะไปแกะมากำไปกำมาสุดท้ายธนบัตรใบหนึ่งใบหนึ่ง เลยเปื่อยไปหมด เลยไม่ได้สักลายนะไปทำทานก็ไม่ได้เสียมันเปื่อยแล้วกระดาษกิเลสจะเอาเป็นประโยชน์ของมันก็ไม่ได้เสียเนี่ยเปื่อยไปแล้วเอาไม้มาเอาไม้มามันเอาอีกเนี่ยมันกำอีกกำอีกนี่ให้รู้ว่าตัวภัยอยู่ที่หัวใจเรามาบีบบังคับมือเราให้แกะไม่ออกไม่อยากให้ทำบุญให้ทาน <coughs> นี่แหละกิเลสตัวนี้เก่งมากนะ <coughs> มันอยู่ที่หัวใจเรานั่นนะ ไม่อยู่ที่อื่นนะไม่เป็นตนเป็นตัวเป็นสัตว์เป็นคนที่ไหนมันเป็นธรรมชาติที่คือความตระหนี่ความหึงความหวงอยู่ในหัวใจเรานี่ท่านเรียกว่ากิเลสตัวเป็นภัยต่อการทำบุญให้ทานเพื่อความดีของเราให้รบมันให้ได้นะ เมื่อเรารบไม่ถอยสู้ไม่ถอยมันกำไว้เราแก่ออกมันกำไว้เราแก่ออกแก่หลายครั้งหลายหนก็ได้มา5 บาท 10 สตางค์เข้าไปต่อไปก็20 บาท 30 บาททางก็โล่งกิเลสก็อ่อนมือไม่กล้าที่จะกำไว้ให้แน่นเหมือนแต่ก่อนเราก็สะดุดเปิดออกมาเปิดออกมาสุดท้ายก็แบมือเลยการทำบุญให้ทานมีความโล่งภายในจิตในใจกิเลสไม่มา บีบบังคับเหมือนแต่ก่อนแล้วนี่คือชนะกิเลสแล้ว